รายการนี้มีเพื่อคุณที่
วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่โรงเรียนสิกขาลัย นายอำเภอ ประธานมูลนิธิเมตตาธรรม นายกสมาคมจีน ผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ร่วมเป็นเกียรติพบปะประชาชนพร้อมมอบถุงยังชีพ ร่วมกับสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย มูลนิธิป่อเต็กตึง รวมพลัง ส่งต่อธารน้ำใจ สู้ภัยน้ำท่วม ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ บรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้เข้ามารับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซาบซึ้งกับเจ้าภาพในการให้ความสำคัญกับชาวชุมชนและประชาชนทั่วไปในวันนี้
ครับ วันนี้ทางมูลนิธิป่อเต็กตึงก็นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ มาในโครงการฟื้นฟูผู้ประสบภัยหลังน้ำลดนะฮะ วันนี้เราจัดมา ครั้งนี้เราจัดมา 3,200 ชุด 4 จังหวัดด้วยกันนะครับ เราเริ่มต้นที่แรกก็เลยที่อำเภอควนลังนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ที่ที่ 2 นะครับ เราไปที่ยะลามานะครับ แล้วก็ที่ที่ 3 ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ และตรงนี้จะเป็นที่สุดท้ายนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็ยังมีครั้งต่อไป เดี๋ยวเราก็จะจัดเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ มาลงตามจังหวัดต่างๆ อีกนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะ สำหรับมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ย ก็จะมีค่าทำศพนะครับ รายละ 20,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมมานะครับ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้เราก็ทำในของฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่ร่วมกับคณะกรรมการของเราและประธานของเราตามดำริของท่านประธานและคณะกรรมการนะครับ จัดเครื่องอุปโภคลงมาช่วยพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ และยังมีภัยสงครามตามศูนย์พักพิงต่างๆ อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดทีมลงไปช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอประเมินความเสียหาย ประเมินความต้องการของพี่น้องประชาชนก่อนว่าจะใช้เท่าไหร่ ใช้ทรัพยากรอะไรบ้างนะครับ
บรรยากาศวันนี้ที่นราธิวาสเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ที่นราธิวาสพี่น้องเราน่ารักมากเลยนะครับ ก็มีการให้กำลังใจกันว่าขอให้สู้ๆ นะครับ สุขภาพทุกคนก็แข็งแรงดีนะครับ มีกำลังใจที่ดีนะครับ และคนนราธิวาสเนี่ยค่อนข้างจะคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ โอ้ น่าเที่ยวมากเลย ในเมืองนราธิวาสนี่ผมว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งเลยนะครับ เฉพาะจุดนี้นะครับ 500 ชุดครับ เฉพาะจุดนี้ครับ 500 ชุด ก็รู้สึกดีใจนะครับ เราเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ก็รู้สึก ดีใจที่พี่น้องประชาชนรู้จักปอเต็กตึงในแง่ของการช่วยเหลือด้านสาธารณภัยด้าน ภัยพิบัติต่างๆนะครับ ช่วยบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ผมเชื่อว่าน้องๆมูลที่ทำงานจิตอาสาเนี่ยทุกท่านก็มีใจที่เป็นกุศลอยู่แล้วแล้วก็ ช่วยเหลือตามกำลังความสามารถของแต่ละท่านไปนะครับว่าเรามีความสามารถหรือมีกำลังทางด้านไหนแล้วก็ จัดทีมจัดประสบการณ์เราไปในช่วยเหลือในแง่มุมต่างๆนะครับตามความสามารถของเราครับครับสวัสดีครับ
ส่วนผู้ประสบภัยถ้าหากกรณีมีผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยอัคคีภัยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสาธารณภัยนะคะมีที่ปอยตึงเราก็มอบเงินช่วยเหลือแก่ญาติรายละ 20,000 บาทถ้าบ้านพังเสียหายทั้งหลังเราก็มีมอบเงินช่วยเหลือสมทบในการสร้างบ้านนะคะก็ 12,000
ผู้อำนวยการโรงเรียนนราสิกขาลัยผู้กำกับสภ.เมืองนราธิวาสผู้แทนผบชก.ข้าวสาร รองผอ.โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน
ที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาหลั่งคลอสายชน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุ
เรียนท่านประธานแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองขอบคุณมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับเป็นประจำทุก น่าจะจากนี้ไปก็คงจะทุกปีนะครับปีที่แล้วเราก็มาแจกกันที่ หอประชุมของอส.นะครับตรงศูนย์ราชการปีแล้วแล้วก็ไปแจกที่ละแงะนะครับปีนี้ก็คือจากที่นี่เสร็จแล้วก็เราก็จะไปแจกที่บาเจาะต่อนะครับครับในส่วนของมูลนิธิเมตตาธรรมเนี่ย ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ส่งกู้ภัย นะครับไปช่วยในพื้นที่หาดใหญ่ด้วยนะครับ ด้วย บุญกุศลนะครับ เลยได้บริจาคเรือมาหนึ่งลำจากมูลนิธิชัยอนันต์นะครับเป็นเรือท้องแบนอลูมิเนียมนะครับพร้อมเครื่องพร้อมเทรลเลอร์มูลค่าเกือบ 300,000นะครับ โดย บังเอิญนะครับเป็นเรื่องของการบังเอิญนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่หาดใหญ่นะครับก็เขาก็มอบตรงนั้นเลยแล้วเราก็ลากกลับมาให้ใช้ในการกู้ภัยนะครับ ในคราวต่อไปนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า หนักขึ้นทุกปีนะครับแต่นราธิวาสปีนี้โชคดีนะครับโชคดีของพวกเราซึ่ง ดูปริมาณฝนก็น่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตกแบบสลับสลับไม่ได้มาทีเดียวเหมือนปีที่แล้วนะครับก็ยังถือว่า บ้านเรายังโชคดีมากนะครับโชคดีกว่าหาดใหญ่ซึ่งมองแล้วเศรษฐกิจ หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะฟื้นนะครับมองยังดูไม่ออกเลยแล้ว
ถือถุงกลางให้กว้างๆนะฮะวิธีการจะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ นะฮะวันนี้ของเราเยอะนะครับ บางทีถือคนเดียวไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ อาสามูลนิธิของเมตตาธรรมนะครับถ้าใครไม่ไหวก็เดี๋ยวจะมีการช่วยประคองนะครับ นะฮะไปส่งด้านหน้านะครับ กางถุงกว้างๆนะฮะกางถุงกว้างๆถือหูถุงนะครับถือหูถุง กว้างๆเลยนะครับจะได้รวดเร็วนะครับกางกว้างๆนะฮะ เดี๋ยวเจ้าที่เราจะเรียกทีละแถวนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะจุดแรกก็ปลากระป๋อง ขวาไปเลยนะครับและเดินทางกลับบ้านนะครับโดยสวัสดิภาพนะฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอัลฟานิดาโอมาจากโรงเรียนพิมานวิทย์นะคะ วันนี้หนูมาทำงานเป็นจิตอาสาค่ะ แล้วก็วันนี้หนูมาแจกถุงยังชีพค่ะ ให้กับร่วมหนูมาในสังกัดมูลนิธิเมตตาธรรมค่ะ นี่ค่ะ
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาหลั่งคลอสายชน น้ำ